สวัสดีทุกคนนะครับ คลิปนี้นะครับจะพา ถอด IC top นะครับ243 นะครับ 247 นะ ประเภท24 นะครับ เป็น IC แบบนี้นะครับ เป็น IC 7 ขา 1 2 3 4 5 6 6 6 ขานะครับ เป็น IC 6 ขา นะครับ เวลาถอดมันจะถอดยากนะครับ เราจะมีวิธีถอดยังไงนะครับ บางคนใช้ที่ดูดตะกั่วก็ยังยากนะ ที่ดูดตะกั่วนะครับ แบบนี้นะครับ บางคนใช้เป็นตัวซับตะกั่วนะครับ ก็ยังยากนะครับ มาดูวิธีของผมนะครับ ว่าจะถอดยังไง ก็ เบื้องต้นเลย ลอกตัวซิลิโคน เรซินเนี่ยออกรอบๆก่อนนะครับ แล้วก็ฝั่งด้านบนก็ ลอกด้วยนะครับ นิดหนึ่ง นะครับ ข้างๆนะครับ หรือว่าอาจจะไม่ลอกก็ได้นะ ซิงค์ยังอยู่นะครับ ซิงค์ วิธีเอาออกนะครับ เป็นการพอกตะกั่ว เข้าไปเพิ่ม นะครับ ขั้นตอนแรกเลยนะครับ สะท้อนแสงนะครับ ก็ ใช้วิธีพอกตะกั่วโอ้ย เงาดีจังเลย พอกตะกั่วไปที่เหล็ก มันจะมีเหล็กซิงค์นะครับ ที่ยึดซิงค์นะครับ เหล็กที่ยึดซิงค์ นะครับ ก็ใช้ การพอกตะกั่วเสริมเข้าไปนะครับ ต้องบอกว่าวิธีนี้ต้องใช้ ความร้อนสูงนะครับ ความร้อนสูงกว่าปกติแรงธรรมดาทั่วไปจะใช้ไม่ได้นะครับ ลองแบบนี้ก่อนนะครับเอามือจับซิงค์ ไว้นะครับ แล้วก็ดันเบาๆมาข้างหน้านะครับ ดันมาข้างหน้านะครับ แล้วก็พอกตะกั่วตัวนี้นะครับ ให้ มันงอไปเลยนะครับ มันจะงอไปนิดหนึ่ง นะครับ ซิงค์ โอเค ทีนี้เราก็จะมาพอกตะกั่วจุดอื่นต่อนะครับ ระวังตัว มันไปโดนพวกอุปกรณ์ที่เป็นชิปหลุดหายนะครับ ก็ต้อง ระวังด้วยนะครับ ตะกั่วยิ่งเยอะยิ่งดีนะครับ มี7ขานะครับ ขาห่างๆกัน2ขาแล้วก็6ขานะครับ ขาติดกัน4ขานะครับ นี่นะ ก็ใช้ความร้อนเลยนะครับ แล้วก็จะ มือก็ยังจับซิงค์ข้างล่างอยู่นะครับ ก็ทำให้มันร้อนแล้วก็ดัน ไปหน้าดันถอยหลังนะครับ โอ้โห ตะกั่วหล่นใส่มือ ต้องระวังนะครับ ตะกั่วหล่นมาข้างล่าง คือ รูมันจะทะลุหากันไง ต้องระวังนิดนึง เนี่ยตะกั่วมันละลายลงไปอยู่ข้างล่างนะแล้วมันก็หล่นไปข้างล่าง ก็โดนมือเลยนะครับ ต้องระวังด้วย มันก็ยังไม่ถือว่าง่ายหรอก ตอนนี้คือร้อนมือ ประเด็น คือร้อนมือละ จับซิงค์ไงร้อนมือ ต้องใส่ถุงมือนะ
เอาไปในตู้เย็นบอก
ร้อน มันหลุดไปแล้วนะ แต่มันติดอยู่ บางขาม อะไรรองอ่ะ เนี่ย จับยาก มีขาที่มันติดอยู่ หลุดไปแล้ว
ไอเสียงดัง
จะหลุดมาอย่างนี้นะครับ
ป้า ไอเสียงดัง
โอเค แล้วก็ตกแต่ง ก็ตกแต่ง ครับ ทีนี้นะครับ เราจะทำให้มันเป็นรูเนาะ ทีนี้ใช้ตัว ดูดตะกั่วได้ มันก็จะสะท้อนแสงหน่อยนะครับ เพราะไฟมัน ไอ้นี่เนาะ
บ้านทำงานอยู่
รู มันก็จะไม่ถลอกนะครับ เดี๋ยวล้างซิลิโคนล้าง ทินเนอร์ ให้ดูชัดๆ ข้างบน ดูใกล้ๆเห็นเปล่า ครับ
แต่เพื่อก็จำที่เราจำให้มัน
มันก็จะ ลายปริ้นจะไม่ถลอกนะครับ จะไม่ไหม้ใช้วิธีนี้นะครับ ถ้าใช้การดูดตะกั่วเลยมันจะค่อนข้างยากนะครับ ต้องเอาตัวมันออกมาก่อนนะครับ แล้วก็ ค่อยมาดูดตะกั่วทีหลังนะครับ ใช้การซับตะกั่วก็ได้ทีหลังนะครับ แต่ว่าต้อง ใส่ ไปให้หมดก่อน ใส่นะ พอกตะกั่วนะครับ แล้วกดหัวแรงให้ร้อนนะครับ แล้วค่อยดึงออกนะครับ ก็ถ้าทำบ่อยๆมันจะ รู้หลักวิธีแงะออกนะครับ แต่ว่าถ้าใหม่ๆแรกๆนะครับ อาจจะยากหน่อยนะครับ ก็ ลองทำตามกันดูนะครับ
ประมาณ
ไปทำงาน